สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ป้าโมนาพาแซ่บสะใภ้เดนมาร์กวันนี้ก็อยู่กับอาหารเช้ากับป้าโมนานะคะเนาะ อาหารเช้าป้าโมนาก็มีขนมปัง ก็กินไปกินไป ฟังข่าวไปพักหนึ่งแล้ว แล้วก็กาแฟนะคะ แล้วก็นมนะคะ อาหารเช้าเนาะ กินรองท้องตื่นมาก็หิวแล้วแหละ <laughs> นะคะ โอ้ยนอนดึกนะคะ นอนดึกนะคะ เมื่อวานป้าโมนาขึ้นไลฟ์สดในช่อง Facebook นะคะ ขึ้นไลฟ์สดตกไปสองสามรอบเลยนะคะ ก็มีปัจจัยหลาย ๆ อย่างในการขึ้นไลฟ์สดนะคะ ไม่ว่าจะขึ้นตรงไหนเนาะถ้ามีโทรศัพท์เข้าเป็นตกเวทีทุกคนนะคะเนาะ เพื่อนๆก็คือมีปัญหาเรื่องทาง ส่ง Messenger ส่งอะไรก็แล้วแต่เนาะพอมีปัญหาพอโทรมาหาเราหรืออะไรเงี้ย มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบ ตกเวทีไปเลยนะคะเนาะเมื่อเช้าป้าโมนาตื่นมาก็เลยอ๋อถ้าคนไหนอยากจะไปฟังก็ไปฟังได้นะคะเนาะในช่วง ส่วนหลังบ้านพาเพลินนะคะ ป้าโมนามาฟังไอ้นี่ข่าวที่กำลังฮอตฮิตเลยตอนนี้นะคะดราม่าไม่จบไม่เลิกไม่เลิกไม่ละอะไรเงี้ยนะคะ ดาราตลกอะไรนะคะ ดาราตลกเบี้ยว ค่าสินค้านะคะค่าสินค้า ชื่ออะไรนะป้าปูนา ป้าปูนาฟ้าใสพระรามสองนะคะเนาะแกออกมา เขาเรียกว่าออกมาให้สัมภาษณ์ออกรายการโหนกระแส เป็นรายการที่ เรตติ้งดีมากเลยนะคะ พอทุกรายการทุกครั้งทุกกรณีนะคะ พอไปรายการนี้นะคะ พี่หนุ่มแกก็ ถามสุดๆเหมือนกันนะคะ เราไปนั่งเราฟังเองเราฟังเองเรายังอึ้งนะคะ อึ้งตรงไหน อึ้งตรงที่ว่า เจ้าหนี้อยากได้เงินนะคะ อยากได้เงิน อยากจริง ๆ อยากได้เงินไปหาที่บูธขายของนะคะ โอ้ยนกมูเลอร์นะคะ เจ้าหนี้คือคนเป็นคนส่งแม่ปูนาน่ะแม่ปูนาแกส่งสินค้าให้ ดาราตลกนะคะ พอแกส่งสินค้าให้ดาราตลกส่ง ก็คือแกส่งราคาต้นทุนก็คือ80นะคะ ดาราตลกจะไปขายเท่าไหร่ก็เรื่องของเขานะคะ แต่ดาราตลกเขาก็ไปขายประมาณ180มั้งได้กำไรเกินคนทำอีกนะ ได้กำไรเกินคนทำอีกนะต้นทุน80เนี่ยแถมกระปุกเอยอะไรเอยนะคะเนาะ แล้วเขาก็ไปติดตาติดยี่ห้อของเขาเองนะคะแม่ปูนาเป็นคนส่งเขาก็ไปติดตาติดยี่ห้อของเขาเองเขาก็ขายดิบขายดีนะคะจนแม่ปูนาเขาก็ทวงนะคะทวงว่ารู้สึกว่าเขาจะค้าขายร่วมกันนี่ประมาณแค่ 3-4 เดือนหรือว่าตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะคะปลายปีที่แล้วเนาะ นั่นแหละพอเขาขายมาเขาก็ขายได้ดีนะแกเพราะว่าแกส่งให้ตลอดนะคะแกส่งให้ตลอดเนาะ พอแกส่งให้ตลอดขายได้ดีแต่ทุนแกไม่ได้สักทีแหม พอทุนแกไม่ได้สักทีแกก็เลยไปตามที่บูธขายของนะคะรู้สึกว่าจะเป็นบูธล่าสุดก็คือบูธของพี่หม่ำที่พี่หม่ำเขาเปิดงานนะคะเปิดงาน ขายของก็คือเชิญชวนแม่ค้าต่างๆมาขายของในบูธของ ในงานของพี่หม่ำนะคะ เห็นพี่หม่ำเขาทำคลิปสั้นโชว์คลิปสั้นทวงค่าปูให้ด้วยนะคะเนาะ นั่นแหละตอนแรกป้าโมนาก็งงพี่หม่ำเขาทวงตอนแรกดูเลยเอ๊ะ พี่หม่ำเขาทวงค่าปูแต่เขาไปพูดถึงพี่โหน่งอะนะคะขอเอ่ยชื่อเนาะพี่หม่ำเขา <coughs> ทำคลิป <coughs> ขออภัยค่ะ <coughs> ทำคลิปแต่ทำไปถึงพี่โหน่ง เราก็เฉยเราก็เงียบแล้วจนมาออกโหนกระแสเนี่ยเราก็อ๋อ นี่เองทำไมพี่หม่ำเขาทำคลิปออกมาเป็นเพราะอย่างนี้เองเป็นการทวงค่าปูผลท้ายแม่ค้าปูไปทวงที่ ศูนย์การค้าที่พี่หม่ำ เขาเปิดงานไว้นะคะให้ทุกคนประชาชนทั่วไปที่มีร้านค้าที่พี่หม่ำไปรู้จักมาเปิดบูธขายของเนาะ พอแม่ค้าพอแม่ปู แม่ปูนาฟ้าใสเขาก็ไปทวงนะคะพอไปทวงเขาบอกว่าวันนี้ขอสัก 3,000 ได้ไหม คนนี้เขาก็บอกดาราตลกเขาบอกว่า ไปก่อนไปก่อนอย่าเพิ่งมาทวงอย่าเพิ่งมาทวงอะไรเงี้ย พอแกทวงตรงนั้น 3,000 แกไม่ได้ไหมวันนั้นแกไปทวง 3,000 ไม่ได้แกเลยออกมาเลยนะคะ แกบอกว่าก่อนที่แกจะทวงอ่ะแกไปนั่งเฝ้าแล้วแกซื้อเก้าอี้มานั่งเฝ้าเลยว่าไปดูซิว่าร้านนี้จะขายได้ไหมจะ ขายของได้ไหมก็ขายของได้นะแกขอแค่ 3,000 ไม่ยอมให้แกนะคะไม่ยอมให้แกพอวันรุ่งขึ้นเพราะว่าบูธนั้นเขายังเปิดขายอยู่เขาเปิดขายหลายวันนะคะช่วงปลายเดือนมีนาเนาะที่เกิดเหตุ เขาเปิดขาย จน แม่ปูนาเนี่ยแม่ปูนาแกก็เลยไปทำโปสเตอร์ใหญ่ๆนะคะในเมื่อแกเข้าข้างในไม่ได้แกก็เลยมายืนข้างนอกนะคะพอแกมายืนข้างนอกแกมายืนข้างนอกทำป้ายโปสเตอร์ยืนตรงทางเดินนี่แหละทางเดินเข้าห้างนั่นแหละ ผลท้ายเป็นข่าวจน วันรุ่งขึ้นของอีกวันที่แม่ปูนาไปยืนป้ายแกก็ ดาราตลกเขาก็ไปแจ้งความโอ้โห เงินเราแต่เขาไปแจ้งความว่าเราไปเขาเรียกว่าบุกรุก ไป เหมือนไปขู่เข็นไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดาราตลกไปแจ้งความพอดาราตลกไปแจ้งความอีกวันรุ่งขึ้น ป้าแกก็เลย ได้ไปออกรายการ พอไปออกรายการก็เป็นเรื่องเป็นราวกันก็เนาะ หลายๆคนที่ก็ไปเห็นนะในรายการนั่นแหละก็ไปดูตามรายการนั่นแหละว่าเป็นยังไงนะคะว่าเป็นยังไง เห็นแล้วยิ่งดูแล้วยิ่งแย่นะคะยิ่งดูแล้วยิ่งแย่อันนี้ก็พูดถึงได้เลยเนาะเป็นเจ้าหนี้นะคะเป็นเจ้าหนี้แต่โดนลูกหนี้แจ้งความเงินก็เงินเราแต่เราไม่มีทุนแล้วไงเพราะว่าเขาเอาไปนี่ประมาณ 200,000 กว่านะคะ 200,000 กว่านี่ไม่ใช่น้อยนะคะเนาะเงินเราแต่ไม่เคยให้เราคืนเลยนะคะเงินเราแต่ไม่เคยให้เราคืนเลยจนแกต้องไปแจ้งความนะคะอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่า เงินทำร้ายเรานะคะแต่ผลสุดท้ายพอไปออกรายการแล้วทุกคนหลายๆคนยื่นมือเข้าไปช่วยป้าเขานะคะ ไม่เหมือนฝั่งดาราตลกนะคะฝั่งดาราตลกที่คุณยิ่งทำยิ่งมีคนออกมาแฉ ว่าวีรกรรมของคุณมีเยอะขนาดไหนนะคะ มีลูกหนี้ขนาดไหนเขาบอกว่าเขาส่งหนี้รายวันวันละ 40,000 บาท คนไหนที่เคยกู้หนี้ยืมสินรายวันถ้าส่งวันละ 40,000 บาทไปคิดดูนะคะว่าเขากู้หนี้ยืมสินมาเท่าไหร่ป้าโมนาไม่รู้เนาะว่าเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะนั่นแหละเนาะ วันนี้ป้าโมนาก็เลยเอามาคุยให้ฟังนะคะคุยให้ฟังว่า เงินเราแท้ๆเนาะแต่ทำร้ายเรานะคะแต่ก็ไม่เป็นไรตอนนี้ฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมอนะคะฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมอหลายๆคนยื่นมือเข้าไปช่วย แม่ปูนาแต่ระวังไว้นะคะคนไหนที่ไปดูในข่าวหรือว่าไปติดตามในข่าวอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เข้าไปดูแล้วมีคอมเมนต์อยู่ข้างล่างข่าวนะคะระวังพวกมิจฉาชีพนะคะระวังบัญชีพวกมิจฉาชีพคนไหนที่อยากจะช่วย แม่ปูนาฟ้าใสพระราม2เนี่ย ระวังนะคะเนาะระวังพวกมิจฉาชีพที่เขาจะแบบว่าแฝงเบอร์โทรศัพท์แล้วก็แฝง หมายเลขบัญชี แล้วจะโอนไปผิดระวังเนาะวันนี้ป้าโมนาก็เห็นนะคะว่าคุณกันเข้าไปช่วยนะคะคุณกันกับพวก เพื่อนๆแกนะคะที่เข้าไปช่วยก็ประมาณ 30,000 บาทนะคะแล้วก็มีที่ป้าโมนาฟังในรายการพี่หนุ่มก็มี M100 ใช่ไหม M150 อะไรช่วยไป 50,000 นะคะ แล้วก็มี ผู้ใจบุญคนหนึ่งเขาให้ทุน 300,000 และบอกป้าปูนาว่าเมื่อไหร่มีก็นี่แหละคือคนโอเคจริงๆนะคะสำหรับป้าโมนาว่าเป็นคนโอเคเขาพอมีกินมีอยู่มีใช้นะคะเขาจะพูดคำนี้เลยมีเมื่อไหร่ก็เอามาคืนนะคะแต่ ไม่ใช่ว่าคำพูดนี้มีเมื่อไหร่จะเอามาคืน จะไม่ได้ให้เขาแต่ป้าปูนา ป้าปูนาเนี่ยเขาก็จะให้คืนนะคะแต่เพียงแต่ว่าก็มาทำทุนเนาะแต่ไอ้300,000นี้ ป้าโมนาไม่แน่ใจว่าแกรับหรือเปล่านะคะแต่เงินของพี่กันน่ะหมอป้าโมนาเห็นว่าแกรับแต่แกก็บอกว่าแกจะส่งสินค้าไปให้ชิมหรือไปให้กินหรือว่าไปให้ขายนะคะแกจะส่งตามจำนวนเงินนะคะแกขอเอาเงินมาทำทุนน่ะเพราะว่าแกไม่มีเงินทำทุนจริงๆเนาะนี่แหละวันนี้ป้าโมนาก็มาเล่าสู่กันฟังพูดตามข่าวนะคะเนาะแล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่องบัญชีหรือเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ใต้คลิปของ ของข่าวต่างๆที่อยู่ในตอนนี้เรื่อง แม่ปูนาฟ้าใสพระรามสองกับ ดาราตลกนะคะเนาะแต่ดาราตลกก็เห็นออกข่าวแล้วแหละว่าเขาจะไปบวชนะคะก็นะตามนั้นนะคะทุกคนก็โอเควันนี้ป้าโมนาก็แค่เอามาพูดแล้วก็พูดถึงข่าวนะคะข่าวที่กำลังดังป้าโมนาก็ ขอตามข่าวขอพูดตามเนื้อเรื่องนะคะเจ้าลูกหนี้แจ้งความเจ้าหนี้ ไม่น่าทำเลยเนาะไม่น่ารักเลยนะคะยิ่งดูแย่ๆเลยเนาะโอเคค่ะวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็โปรดระมัดระวังนะคะคนไหนที่จะโอนเงินไปช่วย แม่ปูนาฟ้าใสเนาะก็ให้ระมัดระวังนะคะระมัดระวังเบอร์โทรศัพท์หรือว่าเบอร์มิจฉาชีพเบอร์บัญชีนะคะให้ระมัดระวังนะจ๊ะสวัสดีจ้า